ก่อหนี้มาโดยตลอด แล้วก็เป็นกลุ่มที่สะสมหนี้มา แล้วก็อายุ ยี่สิบห้าถึงสี่สิบสอง สะสมมาโดยตลอดนะ พอมันมีปัญหาเรื่องโควิด income shock ก็ออกอาการเลย
รู้หรือไม่ว่าหนี้ครัวเรือนที่เป็นปัญหาใหญ่ของประเทศ โดยมีสัดส่วนถึง แปดสิบแปดเปอร์เซ็นต์ ของ จี ดี พี นั้น ลูกหนี้กลุ่มไหนที่ดูน่าเป็นห่วง ไม่ว่าจะเป็นหนี้บ้าน หนี้รถ หนี้บัตรเครดิต หรือหนี้สินเชื่อส่วนบุคคล ทั้งนี้หากเจาะเข้าไปดูไส้ในข้อมูลของเครดิตบูโร หรือบริษัทศูนย์ข้อมูลเครดิตแห่งชาติ ก็จะพบว่ากลุ่มที่น่ากังวล ก็คือกลุ่ม Generation Y หรือผู้ที่มีอายุตั้งแต่ ยี่สิบห้า ไปถึง สี่สิบสอง ปี หรือผู้ที่เกิดระหว่างปี พอศสองพันห้าร้อยยี่สิบสาม ถึง สองพันห้าร้อยสี่สิบ เครดิตบูโรชี้ว่า สินเชื่อบ้าน ณ ไตรมาส สาม ปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ปล่อยกู้ไปแล้วราว สองแสนเจ็ดหมื่น สัญญา หรือปล่อยกู้ตกเดือนละ สามหมื่น สัญญา หรือพูดง่ายๆคือ มี สามหมื่น หลังที่ได้รับอนุมัติสินเชื่อในปีนี้ ทั้งนี้ผู้กู้สินเชื่อบ้านดังกล่าวพบว่าเป็นหนี้เสียอยู่ราว สี่เปอร์เซ็นต์ และเป็นหนี้ที่กำลังจะเสียอีกประมาณ สองเปอร์เซ็นต์ รวมกันแล้วสินเชื่อบ้านมีปัญหาอยู่ราวๆ หกเปอร์เซ็นต์ ที่น่าสนใจก็คือผู้กู้สินเชื่อบ้านกลุ่มใหญ่ที่สุดคือ Gen Y มีสัดส่วนอยู่ที่ หกสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ และมียอดเงินกู้เฉลี่ยรายละไม่เกิน สาม ล้านบาท โดยส่วนใหญ่จะเป็นการกู้เพื่อซื้อคอนโดมิเนียม
ถ้าเราเอาบัญชีที่มีปัญหานะ ค้างหนึ่งงวด ค้างสองงวด ค้างสามงวด ค้างสามสี่งวด ค้างเลยเกินสี่งวดขึ้นไปเป็นหนี้เสียนะ Generation Y ครับ ตอนนี้มีบัญชีบ้านที่เสียหายของ Generation Y นี่แสนสองหมื่นสัญญา ถ้าคิดง่ายๆก็คือแสนสองหมื่นหลัง เพราะฉะนั้นเราเห็นเลยครับ Gen Y เนี่ยคือปัญหา Gen Y คือคนที่อายุ ยี่สิบห้าถึงสี่สิบสอง
ขณะที่สินเชื่อรถยนต์ ณ สิ้นไตรมาส สาม ปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ภาพรวมอยู่ที่ประมาณ หนึ่ง ล้านบัญชี โดยสัดส่วนผู้กู้ที่เป็น Gen Y อยู่ที่ ห้าสิบสามเปอร์เซ็นต์
รถยนต์คนกู้ได้ก็คือ Gen Y เหมือนกัน ราคาปล่อยสินเชื่อไม่เกิน สอง ล้าน เพราะฉะนั้นถ้าเอา สอง ล้านบวกดาว เราก็จะเห็นรถอยู่ขนาดราคาเท่าไหร่ เอ็น พี แอล นะครับ หกเปอร์เซ็นต์ หกจุดห้าเปอร์เซ็นต์ Generation Y เป็นหนี้เสียที่สูง ตอนนี้เรามีรถยนต์ที่มีปัญหาอยู่แล้ว หกแสน สัญญาของ Gen Y เรามีอีก สี่แสน สัญญาของ Gen X Gen X บวก Gen Y เนี่ยมีสัญญาที่มีปัญหาอยู่แล้ว หนึ่ง ล้านสัญญา คิดง่ายๆ คือมีประมาณ หนึ่ง ล้านคันน่ะที่มีปัญหาอยู่ตอนนี้
ส่วนบัตรเครดิต แม้ว่า Gen Y จะเป็นผู้กู้กลุ่มใหญ่ที่สุดเช่นเดียวกัน โดย ณ ไตรมาส สาม ปีนี้ มีสัดส่วน หกสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ของจำนวนบัตรเครดิตทั้งหมด หนึ่งจุดห้า ล้านบัตร แต่ในแง่การผ่อนชำระไม่ได้มีปัญหา เนื่องจากมีมาตรการผ่อนปรนอัตราการผ่อนชำระขั้นต่ำจาก สิบเปอร์เซ็นต์ เหลือแค่ สามเปอร์เซ็นต์
Personal Loan ตัวนี้ครับเป็นตัวที่เครดิตบูโรกังวลที่สุดเราปล่อยไปแล้วเนี่ย ห้าจุดสาม ล้านสัญญาใน ห้าจุดสาม ล้านสัญญาเนี่ยครับต้องหักออกประมาณ สาม ล้านสัญญานะครับเพราะว่า สาม ล้านสัญญาเนี่ยเป็นการปล่อยกู้ที่อัดลงไปของธนาคารของรัฐเป็นธุรกิจเนื้อเนื้อจริงๆเนี่ยประมาณสัก สองจุดสี่ ล้านสัญญาเท่านั้น เอ็น พี แอล สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับบวกกับกำลังจะเสียอีก สามเปอร์เซ็นต์ เอ็น พี แอล บวกกับกำลังจะเสียคือหนี้มีปัญหา สิบสามเปอร์เซ็นต์ อันเนี้ยคือตัวมีปัญหาละขนาดของสินเชื่อมัน สองจุดห้า ล้านล้านแล้วกำลังจะสร้างปัญหาใหม่คือ buy now pay later คือกู้ไปก่อนผ่อนทีหลังซื้อไปก่อนผ่อนทีหลังเห็นไหมครับ Generation Y เนี่ยครับลูกศรมันพุ่งขึ้นทั้งจำนวนบัญชีและจำนวนเงินเพราะฉะนั้นอาการออกที่ Personal Loan แล้วมันก็จะลามไปหารถหาบ้านของคนที่เป็น Generation Y อายุ ยี่สิบห้าถึงสี่สิบสอง ได้รับผลกระทบจากโควิดรายได้ลดลงอย่างรุนแรงถ้าไปอยู่ในธุรกิจที่ได้รับผลกระทบรุนแรงเป็นเคขาลงเหนื่อยถ้าที่เห็นขนาดของปัญหาว่าคนที่ได้รับผลกระทบจากโควิดเนี่ย สามจุดสอง ล้านคนมหกรรมการแก้หนี้ตอนนี้มีคนไปลงทะเบียนประมาณ หนึ่งแสนห้าหมื่น คนสเกลมันต่างกันเยอะนะทำอย่างไรที่จะให้คนเป็นล้านนะครับเข้าไปสู่กระบวนการแก้ไขหนี้ให้ได้อันเนี้ยอันเนี้ยอันนี้คือโจทย์ใหญ่เลย